แอนโทนี ยาร์ดมองหาพิกัดใหม่ โดยล่าสุดนั้นแอนโทนี ยาร์ดอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกของทางอาเธอร์ บิเทอร์บิเยฟ แชมป์โลก สาม สถาบันในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท ซึ่งปัจจุบันนั้นเขากำลังจะมีแผนการชกในไฟต์ต่อไปกับทางโจชัว บัวตาซี่ คู่ชกชั้นนำในสหราชอาณาจักรในช่วงเดือนมิถุนายน ถ้าเขาชนะเขาก็หวังที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้งในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์กับทางผู้ชนะระหว่างเบเทบิเยฟกับบิลวอลที่จะชกกันในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ แต่ทางเทรนเนอร์ของยาร์ดยังได้เปิดเผยว่า ยาร์ดต้องการที่จะเลื่อนพิกัดไปที่รุ่นครุยเซอร์เวท โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมเชื่อว่ายาร์ดจะสบายกว่านี้ในรุ่นครุยเซอร์เวท เขาจะแสดงศักยภาพได้ดีกว่านี้ ส่วนถ้าเขาอยู่ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท เขาต้องมีระเบียบวินัยในการควบคุมน้ำหนักในปัจจุบันของเขามาก สำหรับยาร์ดนั้นเขาเป็นนักชกชาวสหราชอาณาจักร สถิติการชกชนะ ยี่สิบห้า ครั้งแพ้ สาม ครั้ง เขาชนะน็อกถึง ยี่สิบสี่ ครั้งเลยทีเดียว หลังจากที่เขาแพ้อาเธอร์บิเทอร์บิเยฟในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม เขาก็ขึ้นชกอีก สอง ครั้งในปีที่ผ่านมา และสามารถเอาชนะน็อกได้ทั้งสองไฟต์นั่นเอง